เอาดำลงหมด
เดี๋ยวแกเอาดังลงหมดนะ ปิดฝาไทย
ต้องตั้ง
แกนเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย มาทางนึงบ่งับไป
บอยมันเองไม่ได้ตั้งเนาะ ยังไม่ตั้ง
ทางนี้
อีกโดน
อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่องไร้สังกัดครับ ยามเช้าครับ มาที่ เอาเมื่อคืนตกอีกบ่ฝน
ตกครับ
ตกบ่แห้งอ่ะ มาที่บ่อ 2 ไร่ครับ นี่ฮะ เนี่ย ถ้าเนี่ย เอานี่กรีดออกเลยนี่ แล้วถ้าไม่งั้นขาดหมดเลย ขาดยาวเลย มันจะขาดนี่แหละ ตอนี่แหละ ยาวเลย ถ้าเอาหินกรีดครึ่งเลย ให้มันเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ตัวนี้มันจะตกดิ ต้องดึงโซ่ขึ้นมา
นั่นแหละ ก็ขัน งั้นมันฉีกหมดเลย ผ่าครึ่งเลย เนี่ย ผ่าเนี่ย ผ่านั่น ทำเหมือนของตาตุงอ่ะ
สามแผ่น ต้องไปหาแผ่นที่บ้านแจ็ค บ้านพี่แจ็ค
ถ้าอยากข้าวต้ม โอ้ย บ่ได้ป่วยจนได้หยอกข้าวต้มปานนั้นเด้
ฝนตกอีกครับเมื่อคืน แต่ว่าพอประมาณครับ ตกพอประมาณฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ ไอ้ตรงนี้แกไม่ให้เหยียบ เหยียบปูนเขาด้วย แกบอกว่าอย่าไปเหยียบของเขา มันยุบเลยนะ หลบฝั่งโน้น หลบฝั่งโน้น หลบฝั่ง ฮะ ตรงนี้มันต้องหาอัน ให้มันอยู่ ให้มันแน่นเลยไหม เออ ให้มันฟิตเลยไหม กะว่าใส่แบบ
แล้วไอ้ขาน่ะมันขาด เวลามันมีดินติด แต่ว่าคันนี้ชิดกาว่าแล่นน้ำได้อะ
นี่ก็ว่าเล่นเอานะบ้า
โอ้ย นะรถเลยนะ
เฮ้ย เอาจาระบีเอาลง จาระบีลง ฝนตกเพิ่มครับ เมื่อคืนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำงานได้หรือเปล่า ก็สภาพนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันจะช้านิดหนึ่งนะฮะ ต้องรอรถไถ รอรถไถปาดทางครับ รอรถไถปาดทางนิดหน่อยนะฮะ ตรงนู้นแข็งครับ ตรงนี้ต้องหยอดลูกรังมาหรือเปล่าตรงนี้ โอ้ เจ้ารถเทรลเลอร์ก็แช่น้ำนะครับ รถเทรลเลอร์แช่น้ำ หัวหน้าจรถเข้าไปที่แมคโครแล้วนะฮะ ดูไอ้น็อตสแลกรวมอีกไหม ดูยัง
กลัวแต่มันขาดแล้ว ย้ำกับช่างมันขาด
มันไม่ขาดง่ายหรอก ถ้ามันตึงอยู่ ถ้าไม่ให้มันหลวมอ่ะ เราต้องเช็คดูเรื่อยๆ เวลานั้นอ่ะ เวลาสมมติว่าเราว่างปุ๊บ เราก็ยกขึ้น ตามขึ้น แล้วก็ดู เดินดมอ้อมรอบๆ ดู เช็คดู ตรงไหนที่มันเคยเป็นอ่ะ มันจะเป็นเรื่อย อ่ะ พี่น้อง ตรงนี้ฮะ น็อตตัวนี้ครับ น็อตตัวนี้ที่มันหลุด มันขาดครับ มันขาด มันขาดเรื่อยนะพี่น้อง เอ้ย ไม่ใช่มันขาดเรื่อย มันคายครับ มันคายนะ มันก็เลยขาดนะ เจ้าเหลืองอร่ามนะครับ อ่ะ นี่ฮะ น่าจะวิ่งกันสายๆหรือเปล่าครับ รอดูครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยัง ฝนตกมาเมื่อคืนยังไม่ได้ปาดทางฮะ ยังไม่ได้ปาดทางเลย ยังไม่ได้ปาดทางครับพี่น้อง รอคนขับรถไถ ยังไม่มาครับ กลับบ้าน อ่ะ หัวหน้าจะลงมือแล้ว ทางฝั่งโน้นครับ เราจะลุย จะพาทีมงานทำยังไง หรือว่าจะเอาดินไปเทตรงไหน หรือมาเทตรงที่เก่า แต่ว่าต้องรอรถไถหรือเปล่านะครับ เอ้า มีไก่ขึ้นมาบนรถอยู่ ดูหัวหน้าจะพาทีมงานเราทำแบบไหนนะครับ รอดูฮะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ